มื้อนี้จะพามาเบิ่งพ่อใหญ่สอนพ่อใหญ่สอนเฝ้าสวนได้อมื้อนี้พ่อใหญ่สอนมักเฝ้าสวนมักอยู่ไร่อยู่ทุ่งสิพาเรามาพาเรามาเบิ่งอันมาเบิ่งเราเฮ็ดอันเฮ็ดหยังก็ล่ะซกเล็กเราสิกินซกเล็กเด้อมื้อนี้อันนี้ตูบน้อยเรานี่ตูบน้อยพ่อใหญ่สอนนี่ทุ่งนาเรานี่ค่ะให้เบิ่งบรรยากาศพ่อใหญ่สอนนี่หม้องนี้ก็สิเป็นต้นตะโกยักษ์เด้ตัวนี้ตัวนี้อยู่เทิงหม้องนี้จะเป็นสานี่ค่ะบรรยากาศรอบๆทุ่งนาอันนี้ตูบเถียงนาพ่อใหญ่สอนนี่มาเบิ่งเรากำลังสิเฮ็ดซกเล็กนี่นี่น่ะนี่เราสิเฮ็ดซกเล็ก
กำลังทำซกเล็ก
น่ะอุ้ยผุนเคียงเราเคียงเราแบบอินดี้กินเบิดอยู่บ่ล่ะนี่
โอ้ยเฮ็ดหลายมันได้แล้วบ่จัก
เนื้อคืองาม
กะละมังเอากะละมังน้อยมาใส่
นี่จาน
โอ้ใส่จานเดียวนั่นว่ะมันสิพอใส่
อันนี้คือพ่อใหญ่สอนนี่นี่คือพ่อใหญ่สอนเด้อพ่อใหญ่สอนเราเป็นอันพ่อใหญ่สอนเฝ้าสวนพ่อใหญ่สอนนอนนาอันนี้ตูบเราตูบเราก็จักมันมีหยังหั่น
อุปกรณ์ก่อสร้าง <laughs>
อุปกรณ์ก่อสร้าง
อืม
สร้างอิหยัง
สร้างไร่สร้างนาไปเบิ่งชลประทาน เออ แม่นลงไปเบิ่งถ่ายอันกั้นน้ำนั่น
อืม
เฮ็ดเฮ็ดไอ้การเกษตร
เอาเฮ็ดซกเล็กซะก่อนจั่งไปเบิ่ง
อืม
อิหยังตับบ่นี่
ตับ <laughs>
โอ้เนื้อคือแดงงาม
งาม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 ซอยแล้วก็ต้องเฮ็ดแจ่วซิมเด้อ
เฮ็ดแจ่วที่ละจ้ำจุ
เด้อ
แจ่วขม
อืมจั่งเฮ็ดหั่นแล้วจั่งเฮ็ด กินเบิดอยู่บ่ล่ะ
เอาละ
สิบ่เบิดบ่
เอามันเบิดโลดก้อนบักใหญ่นี่เนื้อโลหนึ่งสามร้อย
ใส่จานก่อนนะ
ซื้ออยู่บ่เทิงบ่
บ่แล้วอยู่บ้านนาเมือง
อืมบ่เทิงถูกกว่าสองร้อยกว่าบาทมั้งอยู่บ่เทิง
นี่เด้พี่อาจจะบ่ต้มบ่นี่
ฮะ
นี่หรือเอาเลยบ่
ต้มรู้จักเถอะ
โอ้ยต้มกิน
ต้มจักหน่อยเดี๋ยวปลาออกจากหม้อก่อน
เดี๋ยวเด้ออยู่ด่ะ เสียบ
บ่พอดอกบ่
เอาอีกก็มีซอยจุ๊ว่ะมีจักเขาว่าเขา
เขาอาจจะพอแล้วบัดหมกกินนี่บ่ซกเล็กนี่
No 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 no
อืมลางเที่ยคือจั่งกินอยู่ <laughs> ดึกเลยบ่ต้องรอ ดึงโลด
ของแซ่บบ่
อืม
ไม่ได้กินอืม
ไปถ่ายสวนบักพริกก็ถ่ายคูเฮ็ดชลประทานกั้นน้ำทำการเกษตรว่าซั่น <laughs> ทำการเกษตร
เอาเอาเอามา
พอบัดนี้
พอแล้วบ่
อืม
โอ้ย
เนี่ยมันเอาสอนดูดู เฮ็ดจูแซ่บเลย
เสร็จแล้วเลือดเจ้าเฮ็ดแนวใดบัดนี้
หมอแล้วโคตร ห่วยใส่หนี
ใส่ดานกระมังหน่อยอยู่ใส่
เอากะละมังน้อยมาเบิ่งตัวตักน้ำน่ะ
ตัวตักน้ำนั่นเอามามักเพียแม่นโดด
และ
เอาแม่นแบบสดหรือว่า
โอ้ย หาใส่
โอ้ยลืมซอสตัวนี้ใส่จังหน่อยอู้มันสิยำได้วะนี่ขึ้นหยาบแต่ <laughs> พอดี <laughs> เตะเขากูไปเลย <laughs> เตะเขากูไปเลยบ่ต้องยำ <laughs> บ่ต้องยำยากเลยเตะเข้าโกไปเลยบักสามสิบกีบนี่บักคูคันแทนานี่
ต่อต่อ อะไรพ่อหยาบ
เอาเอียนไปให้แม่แปลงออมใส่ถังไปเลย
มีแป้งคือไผ
น้ำมักออมเอียนตัวเอาเอาใส่ซ้ำนี่แหละบ่ไหวละหยาบแห้ง
เขาคั่ว
เอาแบบคุ้มเป๊ะตายไปเลย
บ้าบ่พ่อมีใส่หลายกินน้ำอะไรเลยผมหลาย
เอ้ยบ่เอาผมปานใดดอก
โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
มัน อืม
ไม่ยังมา
ใส่ละล้างโทรพีมามาคนอ้าวอุ้ยเดือดคือหายหลายแท้พอโยนทิ้งไปเลย <laughs>
หอม หอมข้าวคั่ว
ใส่น้ำปลาลงไป
เออ
โอ้ เอาละเอาละ โอ้ยบุญบักนาว ใส่ผักนี่ใส่ผัก โอ้สะดวกหลายที
ซกเล็ก
อืม
ว้าว โอ้ยโอ้ย โอ้
เบิ่งซิมดู
ซกเล็กสูตรพ่อใหญ่สอน แซ่บแล้วบ่ซิมอีก
พ่อพ่อ
ยังไม่นัว อืม
ซกเล็กอิหยังสิใส่บักนาว
ใส่ เปรี้ยวหน่อยนึงเออ
ใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้
ผมว่าเปรี้ยวไหม
ซกเล็กใส่บักนาว
<laughs>
โอ้พ่อจะสอน
ซิมใหม่นี่ติบ่เห็น
อืม
เออ เออแซ่บอยู่บ่
แซ่บ
เออ
<laughs> เปรี้ยวนิดหนึ่ง
ใส่จานบาดนี้
อืม เพิ่มรสขมเอา ในจังหน่อยมันบ่ทันขม เอา
วุดใส่จาน
ซีมเบิ่งด้านเจ้าของนัวแล้วบ่ ทำให้นัวเพิ่มไปนิดนึง
อ่ะกินเบิ่ง
ตัวไหนในตู้
อืมเข้าท่าเข้าท่า
แซ่บบอกไม่
อืม
ตั้งได้
จะเข้มนิดนึงดีเนาะข้าวคั่วไว้ข้อมันนะใช้ข้าวคั่วใหม่ก่อน
กินน้ำคงน้ำบ่มาพอข้าวคั่วเอาข้าวคั่วสิอีกจังหอม
ก็ เอาละพอแล้ว
เอาอีกเอาอีก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อือเลือดแดงจึงครึ่งพุ่นเลือดสิไหลออกจากจานแล้วพุ่น
จำเลือดคำโอเบียอือ
แซ่บบ่
แซ่บเลย
แซ่บเลย
เขียนอะไรเขาไม่รู้กูเราพวกท้ายคลิปแม่งทีมงานแม่งทรมานเสมอถ้าเจะพอถ่ายคลิปแล้ว
เอาคำใหญ่ๆเบิ่งบัดนี้จักคำ
ทักให้อีกทักให้อีกเบิดแล้วในจานเบิดแล้วโอ้จำจำ
อืม
อ้าวอิ่มแล้วบ่บัดนี้
ยัง
ยังบ่ทันอิ่มก็เอาอีกติล่ะนั่นบักหลายหนึ่งนั่น
เตรียมคือบ่มาคำมากินล่ะ
เออจังกิน
ให้หมกซีมเบิ่ง
โอ้ยพ่อบ่บ่บ่พ่อกินโลด
อืมตอนสอนแซ่บบ่
แซ่บ
อืมเอาคำนี้คำสุดท้ายเอา
อืม
อ้าวโอ้โหคำบักใหญ่พ่อใหญ่สอนกินซกเล็กเอาคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะมื้อหน้าสิพามาเบิ่งพ่อใหญ่สอนกินหยังจังสิพามาเบิ่งใหม่เดี๋ยวมื้อหน้าสิพาเราเฮ็ดแนวเบิ่งสู่กินจักเราสิกินหยังละครับอ่าคลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้เด้อค่ะ